อันนี้ได้บ่นี่
ได้เดี๋ยวนั่นเด้น่ะต้มนี่น่ะสิแกงอยู่แล้วนะ
แต่อ๋อค่ะ อันนี้หมกฮวก ลูกฮวกบ่ไหนยายไผแม่น
เออก็ลูกฮวกเนาะฮวกอึ้งนี่ฮวกอึ้ง
โอ้ฮวกอึ่ง
ฮวกอึ้งเขาไปตอนมาแล้วเขาก็มาหมกหอมจะผักอีตู
ตัวน้อย หมกใส่ใส่ใส่ไผ่ตู้ใส่ละติใส่เกลือใส่ไผ่ตู้แล้วบ่ที่ปรุงหยังบ่แน่บ่เนี่ยใส่หยัง ใส่แต่ไผ่ตู้กับเกลือ อ๋อ โอ้นี่ฮวกอึ่งเพิ่นว่านะคะนี่ ค่ะ สะอ่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสอนบาทเดียวเพิ่นว่าได้กระตายใหญ่หนึ่ง ถ้ามีโอกาส SawEsan สิพาไป สอนฮวก <laughs> นะคะ อืม เพื่อน ปลาลูกคอกเนาะ
โอ้หยับหยับหยับเนาะ
อืม อืมนี่ค่ะฮวกอึ่ง
แล้วหน้ามีหัว อืมน้ำ
อันนี้ใส่ใบผักอีตู้ค่ะ
เมื่อนั้นแย่งก็ว่าป้าบ่อยู่
ตัวลาว
ผักอีตู้ลาว
ถามจัง
อืมคนนั้นนะ
ใส่ใบผักอีตู้
มัน ว่าลงกกกระเดา อัน
อืมหมกฮวก
เมื่อเมื่อวานนี่บ้านลงบ้านกุดโคน
อืมอ่ะมีตะปูใส่
ก็ลงเสาไฟนี่ละลงเสาไฟ
ตะปูก็ซื้อห่อหมกค่ะ
ย้ายนั่นบอกว่า
โดยคุณพ่ออนุ เอาไปสอนหวกมา มันบ่มันมัน
มัน
มันมัน
กูว่าที่หูจะได้เกิดมาในชีวิตนี่กูบ่เคยกินจักเที่ย
เดี๋ยว
เขาเอาให้กูก็บ่ปฏิเสธตื้นๆเนาะ
โอ
แล้ววันนี้กูก็มาล้างบักร้อยเป็ดแปดสิบสองน้ำหมดแล้วเนี่ย
้ ตาย
เกิดในชีวิตนี่บ่เคยกินจักเที่ยเนาะ เห็นเพิ่น
ปุแล้วก็ห่อแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะน้ำเตรียมไปหมกไฟ
ไฟซะเนาะแบบนี้
อืมแม่นไปหมกไฟ
แกงอุ่นตุ้นเนาะ
อืม
กินแซ่บอยู่เด้อล่ะแซ่บแม่กูพากินอยู่
นะเกิดเป็นคนน่ะกูบ่เคยจักเที่ยเนาะ
อืมค่ะ
คันกูบอกกูก็ย่านเสียเปรียบคนอีกอย่างหนึง <laughs> กูเห็นบักหอยลงสนี่ก็หลายอยู่เนี่ยเนาะ
หลายหลาย
อันเอาให้
จะได้สามหมก
ไผต่อยก็มาให้เวียน
ไอ้เป็นเอาบอล่ะโอ้โอ้แม่นอยู่ไอ้เบนมันมัก
อืม
แม่นอยู่โอ้ยอีกหมกสองหมกก็ตะปูหมกใหญ่อยู่เนาะ
คัน คันนั้นหามหาบ่มีผู้กินน้ำกูหามบ่เบิดกูจะไปส่งอีเมียนอีกคือว่า
เออเบนมันกินดีด้วยมันว่า ก็แซ่บกับมันแล้วก็หอมแล้วเนาะ ตาตัวหัว
ใส่เกียร์แล้วดูมาตา
ใส่แล้วแล้วว่าเราใส่แล้ว
เราใส่เกลือไว้
เราใส่แล้วคั่นมันเป็นยางเหนียวมาแล้วนะใส่เกลือแล้วนะ หมกฮวก
บาทแรกโอ้ว่ะ ในกระตาน้อยนี่แล้วนะบาทแรกนะเต็มมาเนาะอะไรเลย
แต่ อื
หืม
ม
กระตาน้อยนี่เติมเนาะได้เต็มเนาะ
มันสิสวนไปสอนจะสิไปสอนไม่เฮ็ดหยังเนี่ย
สองบาท
แต่
หนูกันไปนะ
บ่มีผู้กินนะแต่
น้ำท่วมหัวบักหอยเนาะเอาแต่หอยมันก็เป็นตั้นดังน้ำก็ตื้นๆนึงโตมันสิตื้นเหลือกันว่า
ก็ปุแต่ปูได้อีกหมกหนึงเอ้ยหมกใหญ่หลายนั่นใหญ่ใหญ่แล้วหั่น
อืม
ปานนั้นก็ใหญ่แล้ว
หมกแรกนะใหญ่
อืม
โอ้
เนาะ ทั้งบ้านเพิ่นคักแท้เด้อ
โอ้กันในดงเนาะนางไอ้กระดงเนาะแล้วเนาะ
อืมฝนตก
รอตีนผู้ให้กูไปผู้เดียวกูไปแล้วยันงูจงอางไง
อืม
<laughs> แต่ยังมือเวียนหูย่างขึ้นไปเบิ่งแต่ยังมือเวียนจะไปกูไปหาอีกรอบเนาะ
แขนอุ่นตุนแล้วเราหมกกันไป
ก็ที่อยากไปพูดน้ำ
นะ
นางนาง
ร้อยมันสุกปะนะ
อันกูว่า กูว่าเนี่ยมันติมีทาง
แยมเจ้าอย่าเบิ่งแมวสันนวดสันขวาสันบ่ขวาสันใหญ่ แมวสันนวดแมวสันกันนวด
ไม่เกิด ไม่กินกัน
เด้
หมกฮวก
เนี่ยอย่าบังแก่แมวบังเนี่ย
อ่า บกฮวกเนาะ
อันเด้ตัวขาจันพานน้ำขาจันพานเด้นะ
อื มหมกฮวก
เขียนอุ่นตุ้นแล้วหนู
อ่าสุกแล้วค่ะอืมอืม
ฮ้อนเด้ป่ะ เด้ป่ะ
อืม
อืมโอ้ยฮ้อนจำกินมาได้
ซิมนะ ซิมมันปะ มัน
อืม
อืม
อีพอเจ้าบ่กินเลยเด้อ
เอาไปอีพ่อกินบ่ฮะ นาง